เรื่อง ตามหารักที่ลานตากข้าว ลานตากข้าวที่อบต.ด่านในยามนี้เงียบสง ไร้เสียงเครื่องจักร เสียงคนงานที่เคยขนข้าวเปลือกหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงข้าวเต็มแผ่นดินที่แห้ง และเป็นประกายใต้แสงแดดสุดท้ายของวัน ลมเย็นพัดพาเอาความร้อนระอุ จากแสงแดดในช่วงบ่ายกลับไปพร้อมๆกับการก้าวเดินของเธอ สาวบ้านพระที่ขับรถผ่านมาที่นี่ ตั้งแต่ช่วงเช้า แม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่วันนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ใจเธอสั่นไหว เมื่อเห็นลานตากข้าวที่อบต.ด่านในดูสะอาดตา และเป็นที่น่าสนใจ มีที่ตากข้าวดีๆที่นี่เหรอ เธอ คิดในใจและเลี้ยวรถเข้าไป เพื่อนสาวของเธอที่นั่งข้างๆ ยังทักท้วงไม่ทันขาดคำ จะมาดูที่ตากข้าวเหรอ ที่บ้านพระ เราก็มีที่ตากข้าวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เธอ ยิ้มบางๆ ก็อยากดูนะ บางทีก็อยากหาที่ใหม่ๆดูบ้าง แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ดึงดูดเธอไปที่นี่ไม่ใช่ลานตากข้าว แต่เป็นใครบางคนที่อยู่ตรงนั้น เขาคนนั้น ชายหนุ่มจากบ้านด่านใน เขามักจะเฝ้าดูแลข้าวด้วยความตั้งใจ ราวกับว่ามันคือสมบัติที่ไม่อาจปล่อยมือไปจากเขาได้ง่ายๆ เธอรู้ดีว่าเขามีภรรยาและลูกแล้ว แต่บางครั้ง ความรู้สึกที่ไม่อาจควบคุม กลับเกิดขึ้นในใจของเธอเสมอ เมื่อเห็นเขาทำงานที่ลานตากข้าวนี้ เขามีครอบครัวแล้วนะ เพื่อนสาวพูดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นว่า เธอยังคงมองไปที่เขา ทำไมไม่ไปหาคนที่ไม่มีเจ้าของบ้างล่ะ เธอถอนหายใจเล็กน้อย ก่อนจะพูดเสียงเบา ใจมันรักไปแล้ว จะทำยังไงได้ล่ะ เธอไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหร่ที่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้น รักที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันได้ตั้งตัว มันแค่เกิดขึ้นเหมือนข้าวที่หล่นลงจากรวงในลานตากข้าว แอละมันจะยังคงอยู่ในใจของเธอ อย่างนี้ตลอดไป เธอมองไปที่เขาคนนั้น รู้สึกว่าเวลานี้ แค่ได้อยู่ใกล้เขาในลานตากข้าวที่มีเสียงลมพัดผ่าน ก็เหมือนความฝันที่สวยงาม แต่ในใจของเธอก็รู้ดีว่า บางครั้งรักที่มีเจ้าของแล้ว ก็คือสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว อย่าทำผิดเลยนะ เพื่อนสาวเคยเตือนมาแล้วหลายครั้ง รักคนมีเจ้าของ ไม่ดีหรอก แต่เธอก็คงจะหลีกหนีความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนกับการที่ข้าวในลานตากข้าว ไม่สามารถเก็บไว้ในกระสอบได้ทันทีที่เก็บเกี่ยว วันนั้น เธอกลับบ้านมาพร้อมความคิดหนึ่งที่อยู่ในใจว่า เธอคงจะไม่มาที่ลานตากข้าวนี้บ่อยนักอีกแล้ว แต่ถึงจะอย่างไร การตามหารักในใจของเธอก็ยังคงอยู่ ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ห้าข้อคิดจากเรื่อง ตามหารักที่ลานตากข้าว เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในบริบทขององค์การทำนาแอและลานตากข้าว สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของความรู้สึกมนุษย์ได้อย่างน่าสนใจ นี่คือห้าข้อคิดที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้ ดอกจันความรักเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ความรักไม่ได้จำกัดอยู่แค่สถานที่หรูหรา หรือโอกาสพิเศษ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในสถานที่ธรรมดาธรรมดา เช่น ลานตากข้าว และในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด ดอกจันความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่เกิดขึ้นกับคนที่ไม่สามารถเป็นของเราได้ เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดอกจันความขัดแย้งภายในใจ เมื่อความรู้สึกและเหตุผลขัดแย้งกัน มนุษย์มักจะต้องเผชิญกับความสับสน และความเจ็บปวดในการตัดสินใจ ดอกจันความสวยงามของธรรมชาติ ลานตากข้าวไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ทำงาน แต่ยังเป็นฉากหลังที่สวยงามของเรื่องราวความรัก ทำให้เราเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ดอกจันการยอมรับความจริง แม้ว่าจะรักใครสักคนมากแค่ไหน แต่การยอมรับความจริง และปล่อยวางก็เป็นสิ่งสำคัญ เรื่องราวนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ดอกจันความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ก็มาพร้อมกับความเจ็บปวด ดอกจันการตัดสินใจที่ถูกต้อง อาจไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเสมอไป ดอกจันการยอมรับความจริง เป็นกุญแจสำคัญในการก้าวผ่านความเจ็บปวด